สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วกับช่องซิแตกแดกดาก Channel ครับผมมื้อนี้กะ พาสาวส้มกินต้มอึ่งเผาครับผมมื้อนี้ต้มส้มนะครับ อึ่งเผาอึ่งไข่
ไหนอะไข่มัน
ไข่ก็อยู่ในท้องแล้ว บ่เว้าหลายครับซิแตกโลดครับผม ก่อนอื่นกะขอโทษขออภัยคนที่บ่กินอึ่งเด้อครับ แล้วกะคันเป็นสวดลวดหรือว่าจั่งใดกะขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมซิแตกโลด ซดน้ำก่อน อุ้ย บ่ได้กินโดนพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อมากินข้าวนำกัน มุมลึด อืม
อู้เขาติดมือ
แซ่บๆครับ อืม
สมัครเด้อ
แซ่บอีหลีครับพี่น้องสมกับอยาก ครับนี่เพื่อพี่น้องครับ
เที่ยวกับไปจำผู้เดียว
ทำแก้วแก้วพริกผง อืม อืม อึ่งนี่ก็สั่งมาครับ เพิ่นฟิตแช่แข็งมา ก็มาต้มเปื่อยๆใส่ ใส่ผักกะแยงสูตรเฉพาะ หอม อืม จักตัวใดไข่บุ
ไข่ ไข่อึ่ง
อืม เอาคำใหญ่ๆ เปื่อยดีดี
ข่อยกินอึ่งเลยพี่น้อง
กินกับสาวส้มครับ
อ้าวข่อยบ่กินปลาไหล
อุ้ยมีแฮงคอยาวยาว เมนูหากินยากของอีสานเลยครับ ฝนตกจั่งสิได้กิน
อืมจำผู้เดียวแก้ว
อ๋อ นี่เนาะตัวไข่ๆเนาะมีบ่เนาะ เอาตัว
บ่ไข่ดอกอึ่งงามนี่
ตัวนี้แล้ว ครับผม โอ้ย เขาก็ติดมือ เขาอีแม่นี่ให้
แม่อะไร
แม่กุ้งนี่ละ
บ้า
มันก็น่าม่วนผักกะแยงใส่ปากกันนะ ผักกะแยงครับหอมๆกับแจ่ว หอม
เขาก็ติดมือว่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆนี่ซิแตกแดกดากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ก่อนอื่นก็ขอกราบประทานอภัยหาเทียเป็นส่วนลวดเนาะครับ